สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูเลเช่นเคยนะคะ เราอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ปฐมนิเทศ หน่วยการเรียนรู้นี้เด็กๆจะเรียนเกี่ยวกับห้องเรียนของเราเพื่อนของเราแล้วก็คุณครูนะคะ โดยวันนี้คุณครูจะมาแนะนำตัว คุณครูชื่อคุณครูศศิธรทับเหล็ก หรือคุณครูเล ซึ่งเป็นครูประจำชั้นของเด็กๆนั่นเองนะคะ โดยวันนี้ครูเลมีเพลงมาสอนเด็กๆหนึ่งเพลง เพลงเมื่อกี้เลยค่ะ ที่คุณครูได้ร้องเด็กๆอยากร้องไหมคะ นั้นฟังคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี ง่ายใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ เป็นเพลงที่สั้นเฮ้เด็กๆต้องร้องได้แน่ๆเลยค่ะ ทีนี้เด็กๆพูดตามคุณครูก่อนนะคะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉัน พบกัน สวัสดี เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆที่พูดตามคุณครู ทีนี้เราจะใส่ท่าพร้อมกันนะคะ เด็กๆ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี อีกรอบหนึ่งนะคะ ทำพร้อมกับครูเลเลยนะคะ เด็กๆ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ อืม เด็กๆร้องแบบนี้ทำท่าแบบนี้นะคะเด็กๆ เมื่อเราเจอหน้ากัน เราก็ควรที่จะทำยังไงคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ผู้ชายเราก็จะพูดว่าสวัสดีครับนะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ที่ทำตามครูเลเยี่ยมมากๆเลยค่ะ โดยวันนี้ครูเลจะพาไปดูห้องเรียนของเรานะคะ ว่าห้องเรียนของเรามีหน้าตาลักษณะอย่างไร เด็กๆคงคิดถึงครูเลแล้วแน่เลย เดี๋ยวเราไปดูรูปก่อนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับห้องเรียนของเรา ห้องเรียนใหม่ของเราของชั้นอนุบาลสามแล้วนะคะเด็กๆ อยากมาโรงเรียนแล้วหรือยังคะเด็กๆ ถ้าอยากมาโรงเรียนแล้วเด็กๆควรหมั่นดูแลสุขภาพของเราล้างมือบ่อยๆ และ กดเจลแอลกอฮอล์ สวมแมสไปในที่ต่างๆด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆในครั้งหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ